ทอดปลาทูหอมทานกับข้าวต้มจ้าเดี๋ยวไปพริก เดี๋ยวไปเก็บพริกข้างเตาค่ะ พริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูอยู่ข้างเตาข้างครัว ต้นพริกอยู่ข้างครัวค่ะเดี๋ยวไปเก็บมะนาวข้างครัวอีก มะนาวลูกโตมากค่ะ มะนาวมะนาวลูกดกๆค่ะ มะนาวลูกโตมากค่ะทุกคน เห็นมะนาว ออกลูกทั้งปีจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาทูหอม กับข้าวต้ม ข้าวต้มกำลังต้มค่ะมันมืดค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ